กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพบกับสาวฟลุ๊ค พลาญชัยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะล่าสุดทุกคนพากันออกมาเว้าในเสียงเดียวกันว่าทำไมอุ๋งอิ๋งได้เล่นบทน้อยจังทำไมบ่ได้เล่นหลายบทบ่ได้เป็นโตเด่นหมอลำสตอรี่ได้ออกมาเว้าออกมาชี้แจงเรื่องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะ บทน้อยแต่ทรงพลัง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สะกดใจผู้ชมในภาพยนตร์คายอ้อ กับฉากเพลงเพชรชาวดินสุดตราตรึงค่ะพี่น้องคะเมื่อวานแอดมินนี่ก็ได้ไปสัมผัสมากับโตแล้วว่าคายอ้อนี่ ม่วนส่ำใด สำหรับแอดมินนี่ถึงกับได้น้ำตาไหลเลยค่ะพี่น้องคะตอนฉากสุดท้ายเนาะฉากออกมากับพ่อเพิ่นนี่ล่ะบอสโจยมนินทร์ตอนฉากร้องเพลงเพชรชาวดินนี่แหละค่ะพี่น้องคะแม้จะได้รับบทเพียงไม่กี่ฉากในภาพยนตร์คายอ้อแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สามารถทิ้งความประทับใจให้ผู้ชมอย่างล้นหลามด้วยฝีมือ การแสดงที่เกินความคาดหมายถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งและจริงใจค่ะพี่น้องคะถือว่าเพิ่นเล่นออกมาได้ดีแฮงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวฟลุ๊คนี่ผู้หนึ่งก็ได้ไปสัมผัสมากับโตเจ้าของว่าเพิ่นเล่นดีเฮ็ดดีคักค่ะพี่น้องคะเล่นดีเกินคาดแฮงค่ะพี่น้องบ่คิดว่าเพิ่นเฮ็ดดีได้คักปานนี้ โดยเฉพาะในช่วงไฮไลท์ของภาพยนตร์กับฉากขับร้องบทเพลงเพชรชาวดินที่กลายเป็นหนึ่งในฉากที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ผู้ชมต่างล่ำลือถึงพลังเสียงของอุ๋งอิ๋งที่นุ่มลึกสะเทือนอารมณ์และสะกดใจคนฟังได้ทั้งโรงจนหลายคนถึงกับน้ำตาซึมค่ะพี่น้องคะน้ำตาซึมอีหลีค่ะกับฉากนี้บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดเสียงได้ดีไพเราะ เฮ็ดได้ม่วนขนาดนี้เพิ่นเป็นคนเสียงดีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นเทิงผู้งามเทิงเสียงดี แฟนเพลงและผู้ชมต่างพร้อมใจกันชื่นชมว่าบทน้อยแต่เด่น แม้ไม่ได้เป็นตัวหลักแต่กลับกลายเป็นฉากที่ลืมไม่ลง สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งที่ไม่เพียงแต่เป็นศิลปินหมอลำแถวหน้า แต่ยังเปล่งประกายบนจอภาพยนตร์ได้อย่างน่าทึ่งค่ะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้ดีแฮงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สมกับเพิ่นเป็นหมอลำแถวหน้า ของ วงการหมอลำเลยค่ะพี่น้องคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นค่ะพี่น้องคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยังเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออีกด้วย ไม่เพียงฝากฝีมือไว้ในฉากการแสดง แต่ยังมีส่วนผลักดันโปรเจกต์นี้เบื้องหลังอย่างเต็มตัว ยิ่งตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นและความรักในศิลปะการแสดงและวงการหมอลำ คายอ้อนี่ก็ได้อย่างบรมครูอย่างครูสลาคุณวุฒินะคะเนาะตั้งชื่อว่าคายอ้อสึกว่าสิมีคายอ้อบ่แม่นง่ายๆเด้ค่ะไสสิลงทุนตั้งบักหลายบาทไสสิหานักแสดงที่โด่งดังที่ดี มาเฮ็ดหนังมาสร้างหนังนำกันค่ะพี่น้องคะคายอ้อไม่ใช่แค่ภาพยนตร์หมอลำธรรมดา แต่เป็นการรวมพลังของศิลปินจริง ถ่ายทอดเรื่องราวอาถรรพ์ความเชื่อและเบื้องหลัง วงหมอลำอย่างลึกซึ้งค่ะพี่น้องคะแต่ละคนอยู่ในฉากนี่สำหรับสาวฟลุ๊คนี่ก็ถือว่าขนลุกค่ะ ตั้งแต่ฉากแรกเลยเฮ็ดให้สาวฟลุ๊คนี่ได้ขนลุกเมื่อวานนี่ก็ไปกับด้านพ่อใหญ่คำพานแล้วก็สาวนิพพลานชัยแล้วก็ย่าหน่อยมังกรอีสานค่ะ พี่น้องคะไปรับชมหนังคายอ้อรอบ 13:20 น.ทางด้านโซเฟียเพชรบ้านแพงกับหักแพงวรัญญาพรค่ะพี่น้องคะทำเอาโรงหนังแตกไปเลยทีเดียวค่ะพี่น้องคะคนหลายแห้งอยู่ที่โรบินสัน101โรงหนังเมเจอร์101ค่ะพี่น้องคะถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดี ร่วมพิสูจน์ด้วยตาคุณเองในภาพยนตร์ทั่วประเทศ ไปรับชมได้ค่ะพี่น้องคะคายอ้อบทน้อยแต่เด่นแฟนคลับชม อุ๋งอิ๋งถึงบทบาทน้อยแต่ทำดีเกินคาดเกินคาดอีหลีค่ะพี่น้องบ่เคยพ้อหมอลำผู้ใดเฮ็ดได้ดีขนาดนี้ ถือว่าเทิงอุ๋งอิ๋งเพิ่นเล่นเป็นโตของเจ้าของค่ะ อยู่ในเรื่องชื่อว่าอุ๋งอิ๋ง เสียงคนอาจสิชื่นชมไปทางด้าน อีแหววหูบ่ค่ะอีแหววอีแหววนี่เป็นนางเอกออมแอมระไมแสงทองนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละค่ะพี่น้องอีแหววมาแรงผู้ชมโหวตเต็ม10ยกให้ออมแอมระไมแสงทองเล่นดีเกินคาดกระแสตอบรับจากผู้ชมภาพยนตร์คายอ้อทะลักโซเชียลอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบทบาทอีแหววที่ได้รับบทศิลปินโดยหมอลำชื่อดังออมแอมระไมแสงทองที่หลายคนต่างชื่นชมว่าเล่นดีเกินคาดต้องยกนิ้วให้โหวตคะแนนเต็ม10แบบไม่ลังเลค่ะพี่น้องคะสำหรับทางแอดมินนี่ก็สิโหวตคะแนนให้อีแหววนี่เต็ม10เลยค่ะแบบบ่หักอีแหววไม่ใช่แค่ตัวละครธรรมดาแต่เป็นหนึ่งใน หัวใจหลักของเรื่องที่เป็นตัวเดินเรื่องเกี่ยวกับความลี้ลับอาถรรพ์ความเชื่อ คายอ้อนี่ได้มาจากความเชื่อ ความลี้ลับ ความอาถรรพ์ค่ะพี่น้องคะและเบื้องหลังชีวิตจริงในวงการหมอลำได้อย่างลึกซึ้งและน่าติดตามทุกซีนของอีแหววทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงพลังศรัทธาและ แรงดึงดูดของวิถีหมอลำอย่างแท้จริงค่ะพี่น้องคะบทบาทอีแหววถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของภาพยนตร์ที่ทำให้คายอ้อแตกต่างและน่าจดจำจนหลายเสียงบอกว่าออมแอมคือตัวจริงของอีแหววค่ะพี่น้องคะเพิ่นเล่นออกมาได้ดีแฮงเล่นออกมาได้ปังคัก คนออกมาจากโรงหนังภาพยนตร์ร้อยเอ็ดเมื่อวานเว้าในเสียงเดียวกันว่าอีแหววนี่เล่นได้ดีแฮงสมกับที่1วัน6ล้าน5ค่ะพี่น้องคะ ขนาดหนังออกมาสดๆร้อนๆมือเดียวทำยอดไปได้6ล้าน5ค่ะพี่น้องคะ ไม่ดูไม่ได้แล้วไปสัมผัสพลังการแสดงและเรื่องราวสุดลี้ลับของวงหมอลำได้แล้ววันนี้ในโรงหนังภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ ผู้ใดเสาร์อาทิตย์หน้าสิพากันหยุดงานหลายสามารถไปรับชมหนังคายอ้อได้ที่โรงหนังภาพยนตร์คาย อ้อโรงหนังทั่วประเทศ ขนาดคนในประเทศลาวเว้าในเสียงเดียวกันว่าเพิ่นทำถึงเฮ็ดถึงมากกับหนังคายอ้อเรื่องนี้เพิ่นเฮ็ดได้ดีแฮง คายอ้อ เปิดตัวสะเทือนวงการหนังอีสานกวาดรายได้วันแรก 6.5 ล้านบาทขึ้นแท่นหนังเข้าใหม่อันดับหนึ่งเลยค่ะพี่น้องคะสร้างปรากฏการณ์แรงตั้งแต่วันแรกสำหรับภาพยนตร์คายอ้อที่เข้าฉายวันแรกก็ทะยานกวาดรายได้ไปถึง6ล้าน5ค่ะพี่น้องคะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ค่ะพี่น้องคะอย่างสมศักดิ์ศรีกระแสตอบรับจากผู้ชมทั่วประเทศต่างชื่นชมและพูดถึงความแปลกใหม่สะท้อนอาถรรพ์ศรัทธาและเบื้องหลังของวงหมอลำอย่างลึกซึ้งแม่ค่ะพี่น้องคะด้วยกระแสแรงแบบไม่มีแผ่วทำให้หลายโรง ภาพยนตร์ต้องประกาศเพิ่มรอบฉายอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับความต้องการของผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาชมอย่างล้นหลามแม่ค่ะพี่น้องคะคายอ้อบ่แม่นแค่หนังอีสานธรรมดาแต่คือปรากฏการณ์ที่เปิดประสบการณ์ให้ผู้ชมได้มาสัมผัสความลี้ลับอาถรรพ์ความเชื่อและเบื้องหลังชีวิตจริงวงการหมอลำอย่างเข้มข้นจริงเตรียมใจให้พร้อมเราไปสูตรกับอาถรรพ์หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ กับหนังภาพยนตร์คายอ้อ ค่ะพี่น้องคะด้วยคุณ ตัวคุณเองในโรงหนังภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะพี่น้องคะขอบคุณค่ะ